มาแล้วครับ เรามายามเบ็ดเพียกกันนะครับ วันนี้ วันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ แม่น้ำโขงนะครับ เบ็ดเพียกหรือเบ็ดลาวครับ ตรงนี้น้ำไม่ค่อยแรงครับ หากินใกล้ๆ บ้าน เอาหลังแรกมาก็โดนหรือเปล่าครับ โอ้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ปลา เอาปลาปากครับ เสียบเหยื่อลูกปลากัน ลองดูครับ โอ้ย ร้อนนะครับ โอ้โห แดดโหดเหมือนโกรธใครมาไม่รู้ 7 โมงเช้านะครับ แดดแรงมาก เอาโดนครับ โดน เอาปลาปาก โอ้ย อันนี้ปลาปีกเหลืองนะครับ แล้วเสียบเหยื่อต่อเลย โอ้ย โดนครับ โดนแบบนี้ โอ้ย หนักอยู่ครับ โอ้ย ปลาปากครับ ว้าย มีแต่ปลาน้อยครับ แต่ปลาเข็ด เอาโดนดิครับ สองหลังติดเลย ปากเหมือนกันหรือเปล่า หนักๆเหมือนกัน โอ้ยจริงด้วยครับ โอ้ย มา มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ ตัวใหญ่ครับ เปลี่ยนตัวเล็กเสียบ โดนอีกไหม สามหลังติดไหม เอ้า จริงๆด้วยครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ว่าจะโดน กุ้งบ้างปลาบ้าง จิ้งหรีดบ้างไส้เบืองบ้างนะครับ บางวันก็เปลี่ยนเหยื่อ โดนครับโดน ดูครับดู โดนครับ ปลาปากเยอะว่ะ โอ้ปลาเสียมครับ รอบนี้ปลาเสียม เดี๋ยวหลุดหลุด ปลาเสียมน้อยครับ ถึงจะตัวเล็กแต่เนื้อก็อร่อย เอาโดนครับโดน อุ้ย โอ้ปลาปากครับ หลังนั้นก็โดนครับ โดนสองหลังติดเลย เดี๋ยวกดหลังนี้ก่อน โอ้ยเกือบหลุดแล้วครับ หลังนี้ก็โดนครับ ปลาปากเหมือนกันโอ้ยปลากดครับปลากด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  กดเหลืองครับ โอ้ยเกาะไงนะ เกาะข้างนอกครับเข้าจมูก ผมลืมว่าปลาลูกเหยื่อผมจะตาย เอาโดนไหม เออ ไม่โดน นึกว่าโดน โอเคครับ น่าจะลังสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วครับ ตรงนี้มันเกาะขาด ผมก็เลยไม่ได้มัด โอเคครับ ไปดูปลากันครับ นี่ครับ ปลากด ปลาปาก ปลากด ปลาปาก ปลาน้ำเจียครับ ครับ ปลาเสียมครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยหน่อยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ